ฉะนั้นถ้าเขาเข้าใจว่าเป็นของของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาควรจะต้องตั้งฐานข้างในตั้งนานแล้วแต่นี่ฐานที่เขาตั้งหนึ่งสองสามเนี่ยอยู่นอกเขตพรมแดนตลอดมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายืนยันแล้วเขาก็ยืนยันแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เส้นพรมแดนเขตสมมุติที่เราเข้าใจกันทั้งฝ่ายเนี่ยคือเส้นนี้ เพราะฉะนั้นการขึ้นมากดดันลักษณะนี้มันก็สุ่มเสี่ยงทีนี้ก็ต้องเรียนว่า ทางกองทัพเองทาง ผู้ บังคับบัญชาเองเนี่ย
ครับ
ท่านท่านก็พร้อมในการสนับสนุนอยู่แล้วถูกไหมสองก็หลีกเลี่ยงการปะทะแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
เรามีการเจรจามากี่ครั้งแล้วแล้วเขาไม่ไม่ยอมเจรจาหรือว่าเขาไปเจรจากับเราไหม
เขาไม่เจรจาครับ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เขาก็จะปัดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่น
พูดง่ายว่าเขาไม่ยอมเจรจาเรื่องเรื่องจุดนี้ที่เกิดเหตุเลย
ครับ ไม่เจรจา เราแค่ขอให้ถอนที่แรกมีสามฐานนี้เราแค่ขอให้ถอนลงไปหน่อยสักสองฐาน เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการปะทะกัน ก็เจรจาไปแล้วเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรครับ
แล้วทางเราเนี่ยความมั่นคง ทุกๆส่วนที่รวมกันเนี่ยเราก็หมายความว่า ถ้ามันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยการสูญเสียของเจ้าที่ตรงนี้
ครับ
กับ กับการคุ้มการความคุ้มอะที่มันจะได้คือเราปกป้อง พรมแดนอยู่แล้วเราปกป้องอาณาธิปไตยของประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
กับสิ่งที่เราคุ้มครองกับไม้ตรงนี้กับการสูญเสียของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
น้องคิดว่ามันคุ้มไหม
ถามเรื่องความคุ้มค่าผมขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือต้นไม้เราไม่เท่าไหร่ แต่เราพูดถึงเรื่องพรมแดน ผู้การแกบอกว่าถ้าวันหนึ่งมันจะต้องลุยมันก็ต้องลุยมันก็มันก็ต้องคุ้มค่าครับ เพราะว่าภารกิจเรามันคือเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนอยู่แล้วครับ
อืม
ยังไงก็ครับ ใช่ครับ
เพราะเธอคือดวงใจ